ได้ห้าต้นนะจินจะซื้อขนมให้กินนะโอเคไหมเอออันนี้กี่ต้นแล้ว
ต้นเดียวละ
หนึ่ง หนึ่งต้นอ่ะอ่ะอ่ะต้นนี้ต้นนี้อันนี้วางไว้อันนี้วางไว้ เออแล้วก็เอาต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้น
ต้นไหน
นู่นต้นนู้น เออนี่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  ต้นนี้ต้นนี้ หนึ่งต้นไปแล้วอ่ะดึง สองต้นอ่ะวางอันนั้นอีกเนี่ย
ช่วยทำงานใหญ่ปิดดีมาก
เออ แจปเปอร์ช่วยใครนะช่วยยายพิษเหรอ
ช่วย
กี่ต้นละ สาม
สาม
อ่ะไปอีกถอนอีก
เช้าต้นละ
เออ โอ้ยเก่งจังเลย สี่ใช่ไหม
อีใช่
อ่ะอีกต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่ง
เออ โอ
ได้เงินแน่นอน้
ยเก่งมากห้าต้นละอ่ะไหนบอกยายพีชสิ ยายพีช
เดี๋ยวเพชร
แจปเปอร์ทำช่วยแล้วนะ
เดี๋ยวมาทำช่วยแล้วนะ
วันนี้ขอกินขนมห้าบาทนะ
เปิดขอกินขนมห้าบาทนะ
โอเคทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เยี่ยม
ไหน
<laughs> ถอนอีกไหม
ถอนอีก
โอ้ยทำได้อีกเหรออ่ะถ้างั้นทำอันนี้อ่ะต้นนี้ต้นนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
โอ้ยขยันจังเลย
ขยันได้เงินแน่นอนเพื่อนเพื่อนไม่ได้เงินหรอก
ใช่ ใช่อ่ะต้นนี้ด้วยต้นนี้ด้วยต้นนี้มันเก่าละ เออเนี่ยต้นนี้แหละ เออเก่งมาก เจ็ดต้นแล้วอันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่นี่ต้นนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ เออแล้วก็แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้นี่นี่นี่ ต้นนี้
จริงเหรอ
ใช่ต้นนั้นแหละ โอ้ยแปดต้นแล้วอ่ะต้นนี้ต้นนี้
ได้เงินแน่นอน
ใช่ได้เงินแน่นอน โอ้ยเก่งมากเดี๋ยวเอาอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งต้นที่สิบ
แก่ยากเกิน
แกะยากเหรอ
ใช่
เอาต้นนี้ก็ได้นี่ต้นนี้ต้นนี้ ทำยากไหม
ต้นไหนที่ไม่แก่ยาก
ต้นนี้แหละเออต้นนี้แหละ โอ้ยเก่งมากได้กี่ต้นสิบต้นใช่ไหม
ใช่
อ่ะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เยี่ยมมาก ทำอีกเหรอ
ใช่
ไม่เหนื่อยเหรอ
อย่าเอาห้าบาทไง
เอาห้าบาทโอ้อยากเอาห้าบาท
ต้นนี้
เออถอนเลยถอนเลยถอนเลยโอเคเอาต้นนี้ด้วยก็ได้เนี่ยต้นนี้ด้วยก็ได้
โอเค
ต้นนี้ด้วยต้นนี้
ที่บ้านได้เงินมาเที่ยวของได้นะ พี่บ้านทำงานน่ะ
โอ้ยได้ไหมเอ้ยเก่งจังเลยอ่ะมาต้นนี้ต่อต้นนี้ต่อเร็ว ต้นนี้ต่อแล้วนี่นี่นี่ อ่ะถอนถอนถอน
ถอนไหม
เออนั่นแหละลูกถอนได้ไหม
ถอนได้
โอ้เก่งมาก นี่นี่อีกสองต้นนี้เอาออกเลย
อีกสองต้น นี่เหรอ
เออนั่นแหละ โอเค นี่ต้นนี้ด้วยต้นนี้ด้วยโอ้ยโปรเจกต์ช่วยพี่แจ๊บเหรอ โอเค อ่าไหนต้นไหนอีกต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้น โอ้ยโปรเจกต์ถอนได้ไหม ถอนได้ไหมลูกโอ้ยเก่งมากเก่งมากเยี่ยม ถอนเลยลูกถอนต้นนู้นอีกถอนต้นนู้น
ต้นไหนน่ะ
นี่นี่ต้นที่มันล้มเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ต้นนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละต้นนั้นแหละ โปรเจกต์ถอนได้เหรอ อุ้ยแรงงาน เอากี่เอาตังกี่บาทนะห้าบาทเหรอ
ห้าร้อยบาทเลย
โอ้ยไม่เอาหรอกห้าร้อยมันแพงไปนี่ต้นนี้ต้นนี้ นี่ต้นนี้ต้นนี้
สี่ร้อยบาทได้ไหม
ห้าบาทพอโปรเจกต์มาต้นนี้แล้ว
ต้นนี้เหรอ
นี่นี่ต้นนี้
ต้นนี้เหรอ
เออมันถอนง่ายต้นนี้แหละ ถอนเลยเออดึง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  โอ้ยเก่งมากเก่งทั้งสองคนเลยเยี่ยมจริงๆ โอ้ยเยี่ยมจริงๆอ่ะไปวางไว้ไปวางไว้
ยายพี่จะมาช่วยยายพี่แล้วนะ
ยายพีทจะเปิดช่วยยายพีทแล้วนะอ่ะอ่ะสองต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้แล้วก็พอเลยวันนี้เก่งมาก โอเค อ่ะโปรเจกต์เอาต้นนี้โปรเจกต์ต้นนี้
นี่เหรอ
ครับผม
ต้นไหน
เออแล้วก็เจปเปอร์ต้นนี้ ว้าวเก่งจังเลย โอเค พอหรือยังพอแล้วเนาะ
ยัง
อ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ห้าร้อยบาทเลยนะ
อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอ อุ้ยโปรเจกต์ไหวไหม
แต่ว่าต้องเดินไปไกลๆไปไกลๆอ่ะ
โอ้ยเก่งมาก ฮะ
แต่ว่าต้องเดินไปไกลๆ
นี่เจปเปอร์ทำตรงนี้
ไปถึงนู่นถึงได้ไร
เจปเปอร์จะเหนื่อย
ห้าร้อยบาท
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
โอ้ยไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ใช่
โอ้ได้กินตัวเจปเปอร์เหนื่อยจังเลย อ่ะต้นนั้นต้นนั้น นี่ต้นง่ายๆเนี่ย
ต้นไหน
นี่นี่นี่ต้นนี้
ต้นนี้เดินง่ายเหรอ
เออดึงง่าย เออนั่นแหละพี่เจก ได้ไหมได้ไหมอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้ยเก่งมาก
และ เยี่ย
อ่ะให้พี่แจ๊บเก็บไว้อ่ะพี่เจกมาต้นนี้พี่เจกมาต้นนี้
ต้นนี้เหรอ
ใช่ต้นนี้ อ่ะพี่แจ๊บมาต้นนี้พี่แจ๊บต้นนี้ เก่งมาก อ่ะพอหรือยังไปไปพอแล้วไป
ยัง
พอแล้วพอแล้ว
ต้องเดินไปไกลๆกว่านี้
พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ยังไม่บอก
ไปพอแล้วไป ไปหายายพิษกันมันร้อนแล้ว เก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองก่อนปรบมือก่อน เก่งจังเลยโปรเจกต์ปรบมือ บ๊ายบาย